พาย่างเข้าสวนอีกคือเก่าพี่น้อง พาย่างเข้าสวนไปตัดผัก เบิ่งดอกบักอึ ฟักทอง ตัวนี้คือฟักทองนะคะ ยอดเพิ่น หน่วยเพิ่นเต็มอยู่ ดอกเพิ่นก็ออกเต็มเลย นี่ก็คือฟักทอง หน่วยเพิ่นหลายหลาย แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิจับให้กินหรือเปล่า รอลุ้นกันอีกทีหนึ่ง อีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องจ้ะ เราจะไปตัดผัก ตัดบรอกโคลี ตัดกะหล่ำดอก นี่แตงไทย แตงไทยก็กำลังงาม
โอ้ย ยังไปเนาะ
ไผล่ะ ป๊อบ บ่ อีแป๊ก <laughs> เราจะมาตัดกะหล่ำดอก
ต้นสูงแล้ว
เออ นั่นแหละ เอาไว้หั่นละ ตัดออกหมดเลย
มันมีบ้ง
แต่ตอนนั้นนั่นเอาไว้ถ้ากินเจ้าของ เฉาะออกมาข้างนอก เออ บ่ต้องไปตัด เออ พอ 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 บ่ต้องเอาออก บ่ต้อง
ไม่ต้องออก
เออ บ่ต้อง เฉาะก้านมันออกให้หมดเลย
อย่างนี้เหรอ ตัวนี้มีบ้งนะ
มันเน่า <laughs> ตัวนี้เพิ่นมีปัญหา มีปัญหาอาจจะเน่า เหยียบเบี้ยบักเขือ เบี้ยบักเขือหน่อย ตัวมันยาวก็เอาออกนี่ติ ดูสิ ดอกนี้ก็สวย นี่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ นี่ เอาออกกันยาวๆ เดี๋ยวห่วย พอ
เขือลูกโตแล้วนะมะเขือ
เออ เก็บมา เก็บมาเลยสามหน่วย
ไหน สาม
สาม นั่นละหน่วยหนึ่ง
เขือมีหนามด้วยนะ
เออ นี่หน่วยหนึ่ง แล้วก็พุ้นหน่วยหนึ่ง อยู่ฝั่งทางนั้นอีกหน่วยหนึ่ง เก็บมานำ นั่นละมีขนาดละ
ตัวนี้
นี่ก็เก็บเหมือนกันเก็บเลย
ลูกเขาขนาดนี้อยู่แล้ว
หน่วยเพิ่น
ลูกเขาขนาดนี้อยู่แล้ว
หน่วยหนึ่งนั่นหน่วยหนึ่งเก็บได้นี่
นี่เหรอ
เออได้เก็บได้นี่หน่วยหนึ่ง นั่นแหละเออพี่ ฟังทางนี้ ฟังข้างล่างก็มี เอาพี่เก็บมันออกมาเฮ็ดหยังล่ะนี่ มันน้อยๆ บ่ตัวนั้นมันยังน้อยอยู่เออฟังนี่ได้ พุ่นข้างล่างพุ่นอีกสองหน่วย เออ นี่หน่วยนี้เอาได้นี่ บ่นี่หน่วยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
นี่ก็ได้นี่
เออเอาออกเลยเออนั่นแหละมา เอาไว้ให้ดีเสร็จมือ เนี่ย เออเนี่ย ต้นเดียว
ยังไม่หมดนะ
สะเลย หมดแล้ว
นี่ไง
เออนั่นนี่ยังหน่วยหนึ่งนั่นแหละพอหมด มาตัดต้นนี้บัดนี้
ตัวนี้
อิหยังก็เขาเอิ้น เรดโอ๊กบ่หรือว่ากินโอ๊กบ่บ่รู้คือกัน ก็อย่าไปตัดให้มันทับอันนี้เจ้าของตัวตัดออกทางนอกนี่ก็บ่ได้เนาะคนเฮาก็ได้
นี่เก็บอีกนะ
เก็บ ตัวนี้เป็นม่วง ตัวนี้เพิ่นน่ะเป็นม่วงเนาะพี่น้อง เป็นม่วงนะคะ โอ้ยหน่วยน้อยๆนึงก็ไปเก็บเพิ่น พุ่นอยู่ข้างล่าง
ไหน
นี่ดีเออ จะเดี๋ยวออกก็ออกหมดโลด <laughs> พอหมดแล้ว หมดแล้วพอเนี่ย ตัวนี้เป็นบักม่วงตัวนี้เป็นม่วงอ่ะมาใส่
ม่วง
ไปตรงนู้นนี่มาต้นนี้นี่ต้นนี้ใหญ่
ต้นนี้ก็กึ่ง
เป็นกึ่งคือกันแม่นบ่
ม่วงกึ่ง
เหยียบเบี้ยดอกไม้ค่อยมุนหมดเลย
ม่วงกึ่งเขียวตัวนี้
หน่วยใหญ่ตัวนี้หน่วยใหญ่
นี่จะม่วงก็ไม่ม่วง จะเขียวก็ไม่เขียว
แต่ว่าเพิ่นกรอบ กรอบดีคักพี่น้องเออนั่นแหละ
กรอบหวาน
<laughs>
จะเห็นคอยปานลงมาดีบ่
ไผ
คอยปาน
บอย
บ่
ที่แรกว่ามันเห็นอยู่ทั้งวางกองทุนนี่เห็นอยู่ใส่บะ นำหา สามี
นำหาสามี เอาละพ่อ ทีนี้เรา
ต้นข้ออ่อนมาเลยตัวนี้
จะไปตัดบรอกโคลีกัน
ทงเทง
ทองเทงค่ะ นี่ดูบรอกโคลี ใหญ่มาก ว้าว สวย ข้างล่างคือกัน ตัวนี้อีกดอกหนึ่ง
นี่มันมี ปัญหานะ ถ้ามันมีปัญหาดอกมันจะใหญ่ใหญ่กว่านี้
<laughs> การดอกเพิ่น การดอกมันคือเป็นแบบนี้พี่น้อง
มันมีไอ้ที่แตก
สวยค่ะเดี๋ยว รอแป๊บนึง จะเก็บดอกบรอกโคลี นี่ ดูค่ะ ดอกเขาเป็นแบบนี้แต่ว่าก้านเขาดู คล้ายๆกับแบบมินิบรอกโคลีเพิ่นว่าเป็นคือกันกับมินิบรอกโคลี <laughs> นี่ สวยมาก ต้นนี้ดอกใหญ่ เนี่ย
อ้าว
<laughs>
ไปหมดแล้ว
พอแล้ว นี่แหละเท่านี้ละ
นี่เล็กเอาไว้ก่อนเนาะ
ยังเล็กมันยังเล็กเอาไว้ก่อน ไอ้ลีใบมันออกให้เบิดเลยในต้นมันน่ะ
มันแตกแนงอยู่เลยต้นแตก
แต่ก็สร้างนั่นละจังว่าลีใบมันออก ลีออกให้เบิดเลยทิ่มทั้งนอกเลย ตัดออกแบบนี้นั่นแหละ นั่นละ
นี่เห็นไหม นี่ต้นแตกเห็นไหม
ว่าเพิ่นมีแขนงอยู่นะพี่น้องมีแขนงอยู่นะคะ
นี่แขนง
เอาออกให้หมดเลย
หลาย มีหลายแหนงสำเร็จ
ใบใหญ่ๆนั้นเอาออกให้หมดเลย เพราะว่ามันปกแนวอื่น แม่นเลยนี่ก็แม่น นี่ออก การทั้งลมมันเดไปทางเจ้านะ เอาออก มัน ซุ่มนี้ตัดออกให้เบิดเลย ตัด ตัวนั้นตัวนั้นเพิ่นเป็นดอกเล็กตัวนั้นเพิ่นก็บ่ทันออกดอกนะคะนั่น ตัวนี้เขาเป็นดอกเล็กจะเก็บเอาไว้ก่อน จะให้ดูนี่ ชะอม อุ้ยยอดเพิ่นพี่น้องเอ้ยดูค่ะดูยอดชะอมค่ะ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องเพิ่นว่า สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> พูด พ่อใหญ่เรากำลังหนีใบผักออก หนีใบเพิ่นออก ต้นที่ตัดดอกเพิ่นออกแล้วก็เอาใบเพิ่นออกเนาะ มาลองเบิ่งให้ต้นเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นจะแตกแขนงบ่นะคะ เอาละ ทีนี้ก็มาตัดกระหล่ำกัน ตัดกระหล่ำ นี่ มาดู นี่หัวนี้ตัดได้ นี่หัวนี้ตัดได้
หนึ่ง สองสาม
เนื่องจากเพิ่นปลูกที่กันโพดนะพี่น้อง ปลูกที่โพด อันหัวเพิ่นก็เลยน้อย ถ้าเราปลูกสลุม หัวเพิ่นก็จะใหญ่สมบูรณ์กว่านี้นะคะ ตัดอันนี้ออก อันนี้โพด
อ่ะเนี่ย
<laughs> หัวเพิ่น อุ้ยหนัก แน่นแอดเลยอ่ะ
ห่อแน่นมากเลย
เพิ่นหัวน้อยก็จริงอยู่นะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นหัวแน่นคัก เอาหัวนั้นก็ตัดติ
อ่ะ มันหนักปานใด
ได้ เพิ่นยังบ่ทันได้ห่อแน่นคัก นั่นละ เอาส่ำนั้นละ
แม่นเขาก็เอาอันนี้ออกจั่งซี้
ออกเลย เอาออกเลย
เอาคนกาดมันไว้ จั่งซี้
เอาไปใส่กระตา เอาไปใส่ตะกร้า เอาจากหัว หัวนี่ก็เอา
งานอีก
ตัดยาวโพด เลิกโพด ตัดเลิกโพด ตัวนี้เพิ่นนั่นเริ่มแตกแขนงขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ เริ่มแตกแขนงมาแล้ว ตัวตัดเพิ่นหักก่อน แขนงเพิ่นเริ่มแตกออก ก็คงจะประมาณนั้นนะคะ ได้ หันกลับมาทางเก่า กลับมาที่เดิม ไหน ไหน
อืม
หัวนี่บ่ บ่มีอะ มันมีหัวเดียวนี่แหละ นี่ หัวน้อย มันได้จักหัวแล้ว สามหัวแล้ว สามหัวแล้วก็เอาซ้ำนั่นละ
อันนี้ได้นี่
เอา
งัดงัดนี่
เจ้าตัดออก อันนั้นตอมันไว้อันนั้นโพดสันโพด พอละส่ำนั้นละ ตัวนี้หัวน้อยกว่าหมู่ <laughs> หัวน้อยกว่าหมู่ ปลูกเพิ่นทีนะคะปลูกใส่ท่อแล้วก็เพิ่นก็จะทีแห้งโพด ปลูกใส่ท่อแบบนี้ มดแดงขบแข้งขบขา เดี๋ยวเราจะไปถอนนอคากันต่อเนาะพี่น้องถอนนอคา ดึงเอาเลยเห็นปะ
ว่าฉันบ่เอาเนาะตัวยาวเอาตัวขนาดพอดีมันจังตัดบ่หลาย
เออ ส่ำนั้นบ่ ดึงได้อยู่บ่ วางเลย วางลงเลย เออ นอคา นอคาดกขนาด นั่นแหละนอนี่ก็ได้
ตัดเอา
นอนี่ก็ได้ในมือบ่พุ่น
นี่
<laughs> ดึงบ่ถูกทางเพิ่น
ดึงผิดทาง ดึงมาถึงทางก็ออกยากเลย
นั่น ดึงบ่ถูกทางมันก็บ่ออกแล้วเนาะ ดกคักหนอเพิ่นพี่น้อง งาม
เกษตรแดงใหญ่
เกษตรแดงใหญ่ นั่นแหละ ตัวนี้ก็ได้นี่ นี่ในมือนั่น ในแขนน่ะ เออ